สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่จะใช้ในยามฉุกเฉินก็คือ รถยนต์นะครับเวลาแบตหมด หรือว่าพวกที่แบบรู้มากอย่างเงี้ยมันจะมีพวกรู้มากก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่รถแบตหมดเนี่ยมันคือแบตเตอรี่เหลือน้อยเนี่ยเขาก็จะชอบพูดแบบนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับมันเป็นวิธีที่ใช้ในยามฉุกเฉินเอาตัวรอดนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าถ้าแบตเตอรี่เราหมดกลางทางเนี่ยเราจะทำยังไง ขั้นตอนแรกเลยนะครับทุกคนก็คือ ให้เปิดสวิตช์ ไปที่ สวิตช์ on นะครับแบบนี้นะครับ ยังไม่ต้องบิดกุญแจให้สตาร์ทนะครับเพราะตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือน้อยนะครับก็คือแบตหมดนั่นแหละครับภาษาที่เราเรียกกัน เราก็จะชอบพูดว่าแบตหมดนะครับบางคนก็จะบอกว่าแบตเตอรี่เหลือน้อย มันไม่มีหรอกครับที่คนมาบอกว่าแบตเตอรี่เหลือน้อยช่วยจ้ำแบตให้ผมหน่อยพี่มันมีไอ้พวกรู้มากครับที่มาชอบพูดว่ามันไม่ใช่แบตหมดนี่มันไม่ใช่แบตหมดมันคือแบตเตอรี่เหลือน้อย นั่นแหละครับผมก็เลยดักไอ้พวกนี้ไปก่อนเอาละครับทุกคน แล้วก็เปิดฝากระโปรงขึ้นนะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีกล่องฟิวส์อยู่นะครับที่ข้างแบตเตอรี่ เนี่ยแล้วก็แกะออกมาครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกนะครับเนี่ยตรงขั้วบวกแล้วก็เปิดตรงขั้วบวกไว้เนี่ย จะมีขั้วบวก ขั้วลบของแบตเตอรี่อยู่นะครับและให้เรา หาสาย สีเหลืองดำนะครับ ทุกคนนี่ไงครับ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ เนี่ยสายเหลืองดำ สายนี้เป็นสายของไดสตาร์ทนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย ก็คือวิธีนี้ ก็จะเป็นวิธีที่ ไม่ให้ไฟอ่ะ จ่ายไป ตรงที่อื่นเลยนะครับก็คือเราจะจ่ายเข้าตรงไดสตาร์ทที่เดียวเพราะแบตเตอรี่เราไม่มีไฟไม่มีกำลังแล้วก็ดึงออกมาครับ เนี่ยค่อยๆดึงออกมา เดี๋ยวนะ นี่เราก็ดึง ออกมาประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็น ตรงขั้ว เล็กๆตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ย นี่ครับ เนี่ย จะมีขั้วอยู่ เห็นไหม แล้วก็ ใช้ตรงขั้วเนี่ยจ้ำเลยทุกคน เห็นไหมทุกคน พอเราจ้ำแล้วเครื่องก็จะสตาร์ทติดเลยนะครับ วิธีการนี้ก็คือ ไม่ให้ไฟ จ่ายไปตรงที่อื่นนะครับ ให้จ่ายเข้าตรงที่ ขั้วของไดสตาร์ทอย่าง ที่เดียวเลยนะครับเนี่ย แล้วเราก็เสียบเข้าไว้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เสียบเข้าไว้เหมือนเดิมแบบนี้ นี่ทุกคน แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม นี่ครับ นี่ เครื่องสตาร์ทติดปกติครับทำงานได้ปกติ เห็นไหมทุกคน รถเราก็จะ ทำงานได้ปกติครับ ย้ำว่าใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับทุกคน ไม่ควรที่จะทำบ่อยนะครับ วิธีนี้
ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับทุกคนสำหรับวิธีเมื่อกี้ที่ผมได้เพิ่งสอนไปนะครับ ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ทุกคนอย่าไปทำบ่อยนะครับ เดี๋ยวแบบ แบตเสื่อมสภาพจริงๆนะครับ เอาไว้ที่แบบใช้ในยามฉุกเฉิน หรือว่าเราโทรหาคนมาจำแบตไม่ได้นะครับ เราแบบ อยู่ที่เปลี่ยวกลางป่าอะไรอย่างเงี้ยขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ก็เอาวิธีนี้ไปลองทำดูครับ เอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ไปกิจด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ